สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูภาค3หรือว่าคลิปที่3ต่อครับ รถขุด JCB รถขุดจากเมืองผู้ดี JCB JS205 SC มา กำลังเคลียริ่ง ต้นตาลแล้วก็ต้นจามจุรีครับ เพื่อ ขยายถนน โอ้ เจอต้นนี้ใหญ่ครับ นี่ก็ถือว่าตัวท็อปนะครับ205 SC โอ้นี่ครับพี่น้องดูเด้อต้นตาลเยอะครับ ตาลโตนดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมจะไปยืมมีดก่อน มาปาดตาลกินนะพี่น้อง ร้อนๆงี้นะจะสุดโค่ย ช่วงนี้ตาล ก็ เขาบอกว่ากินน้ำมะพร้าวนี่สุดยอดนะถ้าได้กินน้ำตาลมันจะสุดยอดกว่าไหนครับขนาดไหนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหามีดก่อนเด้อ เดี๋ยวหามีดได้ก็จะมีเยอะครับมีเยอะอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็จะแก่ ตาลตะโนดแก่เอางัด21 ตันครับ ปุงกีนี่5 ฟัน ค่อยๆแซะแล้วครับ ปั๊มก็คาวาซากิ K3V นะครับ ระบบวาล์วตัวเดินนี่คายาบ้าครับ โอ้แบกมะพร้าวไปอีกช่วงนี้มะพร้าวน้ำหอมนี่ ราคาดีครับ <laughs> ผู้ชายนะชอบดื่มช่วงนี้ เลิกดื่มโออิชิมาดื่มน้ำมะพร้าวครับ อ่ะ หวานก่อน โอ้เสียงเครื่องยนต์นี่ เจ้าเครื่องคอมมินนะครับ6 สูบ ค่อนข้างจะแรง ค่อยๆแล้วครับงานโต จะลองดันไหม ค่อนข้างเอาออกยาก โอ้นั่งสักหน่อยพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน ท่านใดสนใจทำธุรกิจดินนะก็ปรึกษาได้ครับ 0982723752 หรือว่าต้องการรถขุดมีงบเท่าไหร่ว่ากันไป โอ้ แกจะตั้งลำยังไง เส้นนี้รถวิ่งเร็วมากครับ ค่อนข้างจะเดินลำบาก ตัวเดินไม่เหมือนใครครับ จะออกเล็กๆ แต่ก็พลังมหาศาล เอาดิน วาง เพื่อจะ ตรงนี้จะบดอัดแล้วก็ขนดินมาทับอีกครับ เพื่อจะขยายถนน <laughs> เจอพวกกัน โอ้พี่น้องยังไม่ออกครับ แข็งมาก รากเยอะ ค่อยๆเซาะไปครับ รากปักเอฟเลย ค่อยๆคว้านครับ ต้องใจร่มๆ อ่ะหมดแล้วครับ อ๋อ ขยับแล้วพี่น้อง สู้กันแล้วพี่น้องสู้กันแล้วครับ โอ้ โอ้ <laughs> เดี๋ยวจะฟาดครับ ระวังกระจกโอเคโอ้รากยาวมาก เดี๋ยวเฉาะก่อน <laughs> เฉาะรากออกก่อน คนขับฝีมือครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้21 ตันนะ เอายังไงเอ่ย ถ้าเลื่อยได้นี่ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ครับ ต้นจามจุรี แกนในนี่แดงโล่เลยครับ เดี๋ยวแกไปตั้งลำก่อน อ๋อ โฉะต่อพี่น้อง ค่อนข้างจะใหญ่ครับราก อ๋อ เอาทิ้งมาด้านนี้ก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะ ผุพังทำ เผาถ่านครับเผาถ่าน ก็ธรรมดาครับพี่น้องไม่เห็นต้นไม้แล้วก็ สงสาร นะถ้าเขาโตไปก็ เป็นร่มเย็นนะครับ ให้กับโลก ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกขึ้นมาใหม่ครับ ล้มต้นตาลพี่น้อง โอ้ แป๊บเดียวครับ นาทีเดียวรู้เรื่อง โอ้แรงจริงๆครับรถขุดนี่ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ ล้มหมดแล้วครับ ถ้ามีตัวต่อก็ตัวใครตัวมันแหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับต้นตาล สูงมาก โอ้มีลูกตาลด้วย เดี๋ยวผมต้อง หลบให้ทันนะพี่น้องไม่งั้นโอ้โห ล้มทับแน่นอน มาแล้วครับ โอ้ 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 จ่ายเลยครับ ไม่มีเหลือ เอ๊ะต้นตาลนี่ก็เลื่อยได้นะ เลื่อยทำ บ้านได้นะครับ ทำคอกวัว คอกกระบือ ดูพลังของ JCB JS205SC ต้นตาลเหลือประมาณ10กว่าต้นครับ นี่ ยาวเหยียดถึงนู่นเลย โอ้ลูกพี่รับโทรศัพท์กันครับ อ้าวล้มแล้วพี่น้องต้นตาล โอ้ต้นนี้ดกมากครับ โอ้ บ่ได้เอามีดมาพี่น้องเอ้ย เสียดายมีต้นตาลตัวเมียครับ เพราะว่ามีลูก โอ้รากต้นตาลก็ เป็นรากเล็กๆแต่ว่าเยอะมาก JCB บุรีรัมย์มีไม่กี่คันพี่น้อง เอ้า ต้นเล็กนี่โอ้ พลังแกเยอะจริงๆ แปลกต้นตาลนี่ไม่ต้องขุดรากเลยครับ ดันก็ล้มเลย ก็แรงดีนะ JCB ลดพิเศษแล้วช่วงนี้โปรโมชั่น เอา เจอสองต้นนะน้องสองต้น เดี๋ยวกดใหม่กดใหม่ มิ่มเยอะฮะมิ่มเยอะ ตัวนี้ประกบสองต้นเลยครับนี่ ต้นตาลปัจจุบันก็ วัยรุ่นยุคใหม่นี่ทำน้ำตาลไม่เป็น ขึ้นต้นตาลไม่เป็น เล่นมือถืออย่างเดียวครับพี่น้องเอ้ย ตั้งลำใหม่พี่น้อง โอ้เรียบร้อยครับ ต้นตาลไม่มีเหลือ โอ้ต้นนี้ลูกอ่อนครับ ไม่ไปหามีดอิโต้ได้จากไหนนี่ สับตาลกินหน่อยครับ JCB DKSH ท่านใดสนใจลองสอบถามได้ครับ อ๋อ โอ้ต้นยังสูงพี่น้อง เรียบเป็นหน้ากลองแน่ครับนี่ เหลืออีกประมาณ10ต้น งานขยายทาง สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck โอ้ ผึ้งพี่น้องเอ้ย ผึ้งมาเป็นหมื่นๆเลย รังแตก โอ้หลบก่อนหลบก่อน จบด้วย JCB JS205 SC ไม่ใช่ผึ้งใหญ่พี่น้องเป็นมิ่มนะ บินว่อนนะครับเดี๋ยวผมหนีก่อนได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแอบก่อนให้เขา รวมตัวกันสักพักจะชม ชุดต่อไปครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ